โอเค สวัสดีตัว ผมสุดหล่อ มังกรสุดหล่อในอนาคตตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีนะ ก็ไม่ได้มีสคริปต์อะไร กะจะมาอัดสดๆเลยจะได้เป็นคำตอบที่ดูสมจริงที่สุด เปิดสไลด์ตรงๆเลยนี่ คำถามแรกก็คือเราจะหน้าตาเป็นยังไง น้ำหนักเท่าไหร่ ชอบรูปร่างของเราไหม หน้าตาเราก็คงจะหล่อเหลาแบบนี้ต่อไป อาจจะมีสิวน้อยลงนิดนึง น้ำหนัก น้ำหนักไม่รู้อะ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ ห้าสิบห้า น้ำหนัก น้ำหนักในอนาคต จริงๆถ้าเกิดเพิ่มได้ก็อยากเพิ่ม อยากเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ กว่าๆอย่างเงี้ย รูปร่างก็อาจจะหนาขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย ก็ชอบตอนนี้อยู่แล้ว แต่ก็อยากจะเพิ่มขึ้นอีก ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นได้อะ ข้อสอง ทำงานอะไร จะชอบงานไหม เงินเดือนเท่าไหร่ งานก็อยากทำให้ตรงตามสายอะ เพราะว่าแบบชอบมาตั้งแต่เออเมื่อก่อน แล้วตอนนี้ก็ชอบเขียนโค้ด ชอบคิดเลขอะไรเงี้ย มันรู้สึกมีความสุขดีเวลาทำ เวลา ทำโปรเจกต์เขียนโค้ดอะไรเงี้ย บางทีนั่งทำตอนเช้าเผลอแป๊บเดียว อ้าว ตอนเย็นแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกมันก็มีความสุขดี ชอบทำงานพวกนี้ ชอบคิดเลข ชอบคำนวณ เขียนโค้ด เงินเดือนเท่าไหร่เหรอ เงินเดือน อยากได้แบบ ตอนยี่สิบห้า สักสองแสนจะได้ไหม <laughs> ถ้าสองแสนได้นี่สุดยอดเลย อยากได้สองแสน เออ อย่าง อย่างต่ำขอ ขอแสนขึ้น <laughs> อยากได้สองแสน ต่อมา หมายสาม จะมีคู่ไหม ถ้ามีจะเป็นคน เป็นคนเดิมไหม คนเดิมยังไม่มีเลย ยังไม่มีคนเลย ประสบการณ์ด้านความรักถือว่าเป็น เอ่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่เหลือ ไม่มีเลย ถ้ามีจะเป็นคนเดิมไหมก็ ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ายังไม่มีใครเลย ไม่รู้ แผนแต่งงาน คือแผนจะมีแฟนยังไม่มีแต่แผนแต่งงานยัง ไม่ได้คิดเลย อีก ยี่สิบ ตอนอายุ ยี่สิบห้า ตอนนั้นอาจจะยังไม่แต่งงานก็ได้ ยี่สิบห้า ก็อาจก็เหมือนเพิ่งจบมหาลัยใหม่ๆไม่กี่ปี มีลูกไหม แผนแต่งงานแผนมีลูกนี่ไม่ได้คิดเลย ถ้าเกิดถามว่าอยาก แต่งงานมีลูกไหม มันก็น่าจะมีแหละ โตไปมันก็อาจจะอยากมีแหละ ลูกก็อาจจะมีสักประมาณร้อยคน ล้อเล่น อาจจะมีแบบสองคน คนสองคน ข้อต่อมาข้อที่สี่แล้วกัน จะมีความสุขไหมตอนอายุ ยี่สิบห้า ก็น่าจะมีความสุขแหละนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีความสุขอยู่ มีความสุขทุกวัน เป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่แล้ว รู้จัก ผมก็ค่อนข้างรู้จักจะจัดการอารมณ์ตัวเอง ไม่ปล่อยให้ตัวเองอารมณ์เสียง่ายๆ มีวิธี อยู่หลายวิธี เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องความสุขอยู่แล้ว มันก็ต้องจริงๆเรื่องความทุกข์มันก็ต้องมีนะ มันมีปะปนกันไปทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าก็ เออผมก็น่าจะสามารถ ทำให้มันคงอยู่ระดับที่ดีได้ ส่วนข้อห้ารู้ดีว่าแกชอบจุดๆเพราะฉะนั้นจุดๆอันนี้ฟังครูในห้องเหมือนครูจะหมายถึงข้อเสียนะ เอาพูดแบบนี้แล้วกัน ผมรู้ว่าตัวผมเนี่ย ชอบเอ่อ ชอบ บางทีพูดไม่ค่อยคิดเท่าไหร่อาจจะไปกระทบคนอื่นแล้ววันนี้มั้ง เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ลองพูดอะไรที่มันซอฟต์ๆลงมาบางทีเป็นคนตรงไปตรงมาเกินมาเกินตรงไปตรงมาเกินไป เออก็อาจจะหาคำพูดที่มันแบบดูสวยงามกว่านี้เวลาพูดกับคนอื่น ก็จบแล้วแหละห้าข้อคิดว่าไม่มีอะไรเสริมนะตอนนี้ยัง คิดไม่ออกก็หวังว่าตัวเองในอนาคตอีกยี่สิบห้าปีเนี่ย ได้กลับมาดูคลิปนี้ เป็นไปได้ก็อาจจะมีลูกน้อยมานั่งดูด้วย แล้วก็หวังว่าจะไม่ทำให้ตัวผมในตอนนี้ผิดหวังนะ ตัวผมในอีกเจ็ดปีข้างหน้า แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับจากมังกรตอนอายุสิบแปด